สอนวิธีการทำ B ง่ายครับเพิ่งเป็น อี พี แรก ลองมาเลย มุมนี้นะบางคนบางคนที่เขาสอนก็จะให้โยนขึ้นไปตรงเนี้ย ผมว่ามันไม่ปิด ของผมโยนตรงเนี้ย
Smoke!
นี่ครับตกนี่พอดี ถ้ามาก็ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นทางนี้ก็ไม่เห็น วิธีการไฟ ผมทำง่ายๆนะเอาจากตรงนี้ ระหว่างนี่เนี่ยมาถึงนี่ นี่กล่องแรก
I'm throwing fire.
นี่ครับ ไม่รอดกล่องซองนะเหมือนกล่องแรกเลยมาพยายามมาถึงตรงเนี้ยมันไม่เนี่ย ก็เดิน ไปนะ
Throwing fire.
นี่ครับกล่องสองพอดีเป๊ะ นี่กล่องสามนะยากสุดเลยแนะนำไม่ต้องไฟถ้าเป็นกล่องสามเข้ามาถึงแล้วก็ทำเลย แต่ก็ถ้าอยากทำก็ประมาณนี้มั้ง
Molotov!
นี่ครับตกกล่องสามไปปาดขวาไม่ได้นะเล่นได้แค่มุมนี้ก็น่าจะเสียเปรียบอยู่ ตรงนี้เบสิกเลย smoke ซี ทีนะจากนี่นะวัดขึ้นมานี่เลย ไม่ต้องเดินไม่ต้องอะไรโยนไปเฉย ตามดูผลงานครับ ไม่เห็นนะมุมนี้ก็ไม่เห็น แมปก็หาโหลดได้ตามเวิร์กช็อปเลยนะครับ น่าจะ แค่นี้นะมั้งครับวิธีการทำ B ถ้าให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับ